เดี๋ยวเรียนจบฉันคงมีความสุข เดี๋ยวเก็บเงินได้ล้านแรก ฉันคงมีความสุข เดี๋ยวได้แต่งงาน ฉันคงมีความสุข เดี๋ยวเกษียณ ฉันคงมีความสุข คุณคุณนะครับ ประโยคเหล่านี้ เรามักจะเอาความสุขไปผูกไว้กับเงื่อนไขในอนาคตเสมอ เราใช้ชีวิตเหมือนคนกำลังวิ่งไล่จับเงาตัวเอง วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ทันสักที คำถามสำคัญที่ผมอยากถามคุณในวันนี้คือ ถ้าเป้าหมายที่คุณอยากได้มันต้องใช้อีก สิบ ปีกว่าจะถึง แปลว่าคุณต้องทนทุกข์ทรมานไปอีก สิบ ปี เพื่อที่จะมีความสุขแค่ ห้า นาทีตอนที่ถึงเส้นชัย อย่างนั้นเหรอครับ มันคุ้มค่าจริงๆหรอ กับสมการชีวิตแบบนี้ วันนี้ผมจะมาชวนคุณรื้อสมการความสุขใหม่ครับ สวัสดีครับ มีคนเคยกล่าวเอาไว้ว่าความสุขไม่ใช่สถานีปลายทาง แต่คือทิวทัศน์ข้างทาง ฟังดูสวยหรูนะครับ แต่ทำไมทำจริงมันยากจัง เพราะโลกทุนนิยม โลกโซเชียลมีเดีย สอนให้เราโฟกัสที่ผลลัพธ์ครับ เราเห็นเพื่อนโพสต์รูปบ้านใหม่ รถใหม่ เราก็อยากมีบ้าง เราเลยตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ก้มหน้าก้มตาเก็บเงิน โดยลืมที่จะเงยหน้ามองฟ้า มองคนที่เรารัก เรากลายเป็นนักท่องเที่ยวที่รีบร้อน ที่แค่อยากไปเช็คอินให้ครบทุกจุด แต่ไม่เคยดื่มด่ำกับบรรยากาศที่จุดไหนเลย รีบไป รีบถ่ายรูป รีบไปต่อ สุดท้าย พอจบทริปหรือจบชีวิต เรามีรูปถ่ายเต็มไปหมด แต่เราจำความรู้สึกจริง ๆ ไม่ได้เลย ผมชอบแนวคิดของนักปรัชญาชาวอังกฤษคนหนึ่ง ชื่ออลันวัตส์เขาเปรียบเทียบชีวิตไว้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าชีวิตเหมือนกับดนตรีครับ เวลาคุณฟังเพลงหรือไปดูคอนเสิร์ต เป้าหมายของการฟังเพลงคือการฟังให้จบเพลงเร็วที่สุดหรือเปล่าครับ ถ้าเป้าหมายคือการไปให้ถึงตอนจบ วงดนตรีที่เก่งที่สุดคือวงที่เล่นเร็วที่สุดใช่ไหม วาทยกรที่เก่งที่สุดคือคนที่โบกไม้รัวๆเพื่อให้เพลงจบไวๆใช่ไหม เปล่าเลย ถ้าทำแบบนั้นคนดูคงด่าเปิง เราฟังเพลงเพื่อดื่มด่ำกับทำนองในขณะที่มันกำลังบรรเลงอยู่ เราเต้นรำไม่ใช่เพื่อไปให้ถึงมุมห้องอีกฝั่ง แต่เราเต้นเพื่อสนุกกับจังหวะณตรงนั้น แต่แปลกนะครับ พอเป็นเรื่องการใช้ชีวิตเรากลับทำตรงกันข้าม เรามองว่าการศึกษาคือการไต่เต้าไปทำงาน ทำงานเพื่อไต่เต้าไปเก็บเงิน เก็บเงินเพื่อไต่เต้าไปเกษียณ เราเหมือนชีวิตเป็นภารกิจที่ต้องรีบทำให้เสร็จๆไป แล้ววันหนึ่งพอเราแก่ตัวลง เราก็มานั่งเสียดายว่าทำไมตอนนั้นฉันไม่สนุกกับเพลงท่อนนั้นนะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ผมมีนิทานสั้นๆ อีกเรื่อง เรื่องของนักธุรกิจพันล้านกับชาวประมง มีนักธุรกิจคนหนึ่งไปพักผ่อนที่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ เขาเห็นชาวประมงคนหนึ่งพายเรือกลับมาพร้อมปลาตัวใหญ่ๆ ไม่กี่ตัว แต่ดูมีความสุขมาก นั่งจิบกาแฟดูพระอาทิตย์ตก นักธุรกิจเลยถามว่าทำไมคุณไม่ออกเรือนานกว่านี้ล่ะ จะได้ปลาเยอะกว่านี้ ชาวประมงถามกลับ ได้เยอะกว่านี้แล้วทำไมครับ นักธุรกิจตอบว่า อ้าว คุณก็เอาไปขาย ได้เงินเยอะๆ ซื้อเรือลำใหญ่ขึ้น จ้างลูกน้อง เปิดโรงงานปลากระป๋อง แล้วก็เอาเข้าตลาดหุ้น รวยเป็นพันล้านแบบผมไง ชาวประมงถามต่อ แล้วพอผมรวยพันล้านแล้ว ผมต้องทำยังไงต่อ นักธุรกิจตอบว่า อ้าว คุณก็เกษียณ แล้วก็ย้ายมาอยู่ริมทะเล นั่งตกปลาเล่นๆ จิบกาแฟดูพระอาทิตย์ตกใช้ชีวิตชิลๆไง ชาวประมงยิ้มแล้วตอบว่า แล้วตอนนี้ผมไม่ได้กำลังทำแบบนั้นอยู่หรอครับ เรื่องนี้ไม่ได้บอกว่าความรวยไม่ดีนะครับ การมีความทะเยอทะยานเป็นเรื่องดี แต่มันเตือนสติเราว่าบางครั้ง สิ่งที่เราวิ่งตามหาแทบตาย มันอยู่ในมือเราแล้วตั้งแต่แรก แต่เราแค่มองไม่เห็น เพราะเรามัวแต่มองไปที่อนาคต ผมอยากให้คุณลองสำรวจกระเป๋าความสุขของคุณในวันนี้ ความสุขของคุณราคาแพงเกินไปหรือเปล่า ถ้าความสุขของคุณคือรถซูเปอร์คาร์ บ้านหลังละ หนึ่งร้อย ล้าน หรือการได้เป็น ซี อี โอ แปลว่าใน สามร้อยหกสิบห้า วัน คุณอาจจะมีความสุขได้แค่ หนึ่ง วัน คือวันที่ได้ของ และอีก สามร้อยหกสิบสี่ วัน คุณต้องทนทุกข์ แต่ถ้าคุณลดเพดานลงมา ความสุขคือกาแฟอร่อยๆสักแก้วหนึ่ง ความสุขคือการที่รถไม่ติด ความสุขคือการได้กินข้าวเย็นพร้อมหน้าครอบครัว ความสุขคือการที่วันนี้ตื่นมาแล้วไม่ปวดหลัง ถ้าคุณมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขง่ายที่สุดในโลก และเชื่อไหมครับว่าเมื่อจิตใจคุณมีความสุข พลังงานคุณจะดี และเมื่อพลังงานคุณดี เงินทอง โอกาส และความสำเร็จ มันจะวิ่งเข้าหาคุณเอง ความสำเร็จไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขนะครับ แต่ความสุขต่างหากที่เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากการบ้านง่ายๆ ข้อเดียวครับ วันนี้ก่อนนอน อย่าเพิ่งกังวลเรื่องพรุ่งนี้ อย่าเพิ่งเสียใจเรื่องเมื่อวาน ให้ลองหา สาม สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้เจอ อาจจะเป็นแค่ วันนี้แม่ค้าข้าวแกงตักกับข้าวให้เยอะมาก วันนี้ฝนตกอากาศเลยเย็นสบาย หรือวันนี้ได้ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกดีขึ้น สะสมความสุขเล็กๆพวกนี้ให้เป็นนิสัยครับ และคุณจะพบว่าชีวิตไม่ได้สั้นเกินกว่าจะมีความสุข และไม่ต้องรอให้ถึงวันสักวันหนึ่ง หรือ someday เพราะว่าวันที่มีค่าที่สุดคือวันนี้ และเวลาที่ดีที่สุดคือ เดี๋ยวนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปัจจุบันขณะนะครับ ขอบคุณครับ